สวัสดีครับเหล่าแฟนคลับ บลูล็อคทุกๆท่านนะครับในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงบลูล็อคในตอนที่สามร้อยเก้านะครับจะเป็นตัวเต็มที่เราตามบลูล็อคอยู่ใช่ไหมก่อนที่สามร้อยสิบมันจะมาเนาะก็เดี๋ยวไปลุยกันได้เลยสำหรับตัวเต็มในตอนนี้แต่คร่าวๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นการกลับไปพบกันอีกครั้งของสมาชิกทีม ยู ยี่สิบ ของประเทศญี่ปุ่นหรือว่าทีมชาติญี่ปุ่นอายุต่ำกว่ายี่สิบนั่นเองส่วนจะเป็นยังไงและใครจะพูดถึงอะไรกันบ้างนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูในเนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่าแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ากดแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันได้เลยเนาะซึ่งชื่อตอนในตอนนี้เนี่ยมีชื่อตอนว่าการกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งจะเป็นข่าวกีฬาของประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมการตายของประเทศญี่ปุ่นเลยคือพาดหัวข่าวได้แบบว่าดุเดือดซึ่งข่าวด่วนเนี่ยคือการทดลองสำหรับบลูล็อกญี่ปุ่นนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์เกี่ยวกับข่าวชาวเน็ตคนที่หนึ่งเนี่ยเขาได้คอมเมนต์ว่าอยู่กลุ่มเดียวกันกับฝรั่งเศสแล้วก็อังกฤษเลยเหรอพวกเขาเนี่ยแย่แน่เลยนะแม้แต่ประเทศไนจีเรียเองเนี่ยก็ยังแข็งแกร่งอย่างน่าเหลือเชื่อเลยในปีนี้ใช่ไหมแล้วก็ชาวเน็ตคนที่สองเนี่ยก็ได้มีการคอมเมนต์ว่าแต่ฉันเนี่ยเชื่อใจในตัวพวกเขานะแล้วก็ชาวเน็ตคนที่สามเขาก็ได้พูดขึ้นมาเหมือนกันว่าพูดถึงกลุ่มนี้แล้วเนี่ยมันเป็นกลุ่มแห่งความตายชัดๆเลยนะก็คือในประโยคความหมายนี้เนี่ยหมายถึงว่ากลุ่มนี้เนี่ยมันเรียกได้ว่าเป็นกลุ่มที่แบบว่ามีแต่ตัวเก่งเนี่ยมาอยู่ในนี้ใช่ไหมและชาวเน็ตคนที่สี่เนี่ยคือน่าจะเป็นแฟนคลับบาโลนะครับเขาได้บอกว่าเอ้ยบาโลเนี่ยจะต้องคิดอะไรบางอย่างออกอย่างแน่นอนเลยแม้ว่าฉันเนี่ยจะไม่รู้ก็ตามว่าเขาจะคิดอะไรใช่ไหมแล้วก็คนที่ห้าหรือว่าชาวเน็ตคนที่ห้าเนี่ยเขาก็เขียนมาว่าบลูล็อกเนี่ยพร้อมแล้วใช่ไหมต่อมาจะเป็นทางด้านอิซางิเนี่ยกำลังออกจากบ้านพอดีเลยแล้วเขาก็เลยได้นึกขึ้นมาว่าฉันเนี่ยจะเป็นที่หนึ่งของโลกไม่ว่าฉันจะต้องเจอกับใครก็ตามฉันจะจัดการพวกมันให้หมดและหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ออกจากบ้านไปซึ่งแม่เขาเนี่ยก็ได้พูดทิ้งท้ายก่อนจะปิดประตูนะครับว่าเออโยจังดูแลตัวเองด้วยนะอย่าให้เป็นหวัดล่ะพ่อเขาเองก็พูดเหมือนกันว่าอย่าให้เป็นหวัดเชียวนะโยอิจิเดี๋ยวไม่ได้ลงแข่งนะลูกซึ่งตัวของโยอิจิเนี่ยเขาก็ได้สวนกลับมาเหมือนกันว่าครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบกลับมาเลยนะและเขาเนี่ยก็เลยได้นึกต่อว่าพวกเราทุกคนที่อยู่ที่บลูล็อกชุดนี้เนี่ยคือผู้ท้าชิงแล้วก็มีการเขียนบรรยายเอาไว้ว่าอีกสามสิบวันก่อนถึงศึกฟุตบอลโลก ยู ยี่สิบ โยอิจิเนี่ยมาถึงตึกบลูล็อกแล้วนะครับแล้วก็เจอกับทางด้านบาจิระบาจิระเองเนี่ยเขาได้เรียกว่าเอ้าอิซางินี่ว่าแต่นายดูสูงขึ้นนะอิซางิซึ่งอิซางิเองเนี่ยเขาก็เลยได้สวนบาจิระไปแบบฮาๆเนาะเหมือนว่ามันจะเพิ่งผ่านไปแค่สองอาทิตย์เองนะบาจิระมันคงไม่สูงหรอกมั้งลินเองที่เดินมาเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาแบบพูดอยู่ในลำคอว่าจืดชืดมากฉันเนี่ยวัดตัวเองแล้วและฉันเองเนี่ยก็สูงขึ้นมาหนึ่งเซนติเมตรจริงๆเนี่ยมันประมาณครึ่งนิ้วเองและอิซางิเองเนี่ยพอได้ยินแบบนี้เขาก็ทำหน้างงใช่ไหมแล้วเขาบอกว่าจริงเหรอลินแล้วก็เลยนึกขึ้นมาในใจนะไม่ได้พูดออกไปว่าแล้วเขาพยายามที่จะพูดถึงอะไรกันแน่บาจิระเองเนี่ยก็เลยได้แซวไปว่าฉันรู้นะว่านายเนี่ยอยากให้อิซางิชมใช่ไหมล่ะลินจังลินเองเนี่ยก็หันมาบอกว่าไม่ใช่เว้ยฉันเนี่ยจะฆ่าแกบาจิระบาจิระเองก็บอกแบร่ การเติบโตของเด็กชายลินและอิซางิเองเนี่ยเขาก็ห้ามทั้งสองคนนี้ใช่ไหมว่าเออเอาเถอะนะทั้งสองคนอย่าทะเลาะกันเลย ซึ่งก็ได้เข้ามาในตัวของอาคารบลูล็อกนะครับก็จะได้เจอกลุ่มแรกเลยก็คือจิกิริไลจิแล้วก็อาริวนะครับแล้วก็คุโรนะใช่ไหมที่ยืนอยู่ในชุดแรกที่เราได้เห็นในห้องโถงของบลูล็อกใช่ไหมบาจิระก็เลยบอกว่าเฮ้ทุกคนยังสบายดีกันอยู่ใช่ไหมซึ่งคาราสึเองที่ปรากฏตัวออกมาในตอนนี้ด้วยเนี่ยเขาเลยได้บอกว่าเอาพวกแกที่อยู่ที่นี่เนี่ยพวกแกทุกคนเนี่ยโคตรเจ๋งไปเลยนี่หว่าฮิโอริเองเนี่ยก็ปรากฏตัวออกมาเหมือนกันนะครับหลังจากนี้แล้วก็จะมีทางด้านคุนิกามิแล้วก็เลโอใช่ไหมรวมถึงนานาเซเองเนี่ยก็ปรากฏตัวออกมาด้วยในฉากนี้แล้วฮิโอริเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาเหมือนกันใช่ไหมหลังจากที่คาราสึพูดแบบนี้เขาได้บอกว่าไม่ได้เจอกันนานเลยนะพวกนายไอคุเองเนี่ยเขาเลยบอกว่า Double S ของเราซึ่งอิซางิเองเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาในจังหวะนี้แบบมีไฟเลยนะว่าเอาล่ะทุกคนมาเลยบาโลเองยืนอยู่เฉยๆนะแล้วก็ภาพรวมเนี่ยเราก็จะได้เห็นหลายคนไม่ว่าจะเป็นชิโดนะครับหรือว่าเซนโดเราก็จะได้เห็นในฉากนี้ด้วยใช่ไหมและตัวของเอโกะเนี่ยเขาก็เลยเดินออกมาว่าสวัสดีพวกนายช่างมีพรสวรรค์กันจริงๆเลยนะทำได้ดีมากเลยใน สิบสี่ วันของการฝึกเดี่ยวพวกนายเนี่ยจะไม่ใช่คนเดิมเมื่อ สอง อาทิตย์ก่อนอีกต่อไปแล้วนะพวกนายเนี่ยได้รับอาวุธใหม่มามากมายและการผสมผสานใหม่เหล่านี้เนี่ยจะเป็นเส้นทางไปสู่ชัยชนะของพวกเราชัยชนะของพวกนายจนถึงตอนนี้ที่ผ่านมาพันธะของพวกนายทั้งหมดความคิดโง่ๆใดๆก็ตามที่คิดจะทำเพื่อบลูล็อกทิ้งพวกมันไปให้หมดซะเพราะว่าฉันเนี่ยจะใช้งานพวกนายทั้งหมดทุกคนเพื่อที่จะบรรลุความฝันของฉันและฉันเองเนี่ยก็ต้องการให้พวกนายทั้งหมดเนี่ยใช้ฉันเพื่อที่จะบรรลุความฝันของตัวเองด้วยตอนนี้เนี่ยพวกนายเนี่ยกำลังแบกรับความหวังของวงการฟุตบอลญี่ปุ่นเอาไว้แต่แล้วยังไงล่ะอย่าให้ช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยมาเป็นจุดสูงสุดของชีวิตของพวกนายซิอย่าทำเป็นคนที่ใช้ชีวิตเพียงแต่รากฐานของความทรงจำนี้ข้ามมันไปข้ามจำกัดของอีโก้เหล่านั้นทั้งหมดไปซะไปกันเถอะพวกแกก็ในจังหวะที่เอโกะเนี่ยกำลังปลุกไฟให้แต่ละคนใช่ไหมตัวเขาเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเดือดมากในตอนนี้ในการพูดคุยกับนักเตะของเขาที่อยู่ในทีมชาติ ยู ยี่สิบ นะครับคือตอนนี้คนที่ออกมาฉากในจังหวะที่เอโกะพูดเนี่ยก็จะมีหลายคนเลยนะไม่ว่าจะเป็นโอโตยะซันเทสึหรือยูกิมิยะก็ออกมาใช่ไหมแล้วก็จะมีเกนฟุคาคุด้วยนะครับที่ออกมาในฉากนี้แล้วก็จะมีกากามารุด้วยใช่ไหมแล้วก็รวมถึงเลโอรวมถึงอาริวอะไรอย่างเงี้ยก็จะอยู่ฟังในการแบบอภิปรายครั้งนี้ด้วยใช่ไหมเอโกะเนี่ยเขาเลยได้พูดต่อนะครับว่าเกมแรกของพวกเราเนี่ยเจอกับทีมแชมป์ของแอฟริกาปีที่แล้วอย่างไนจีเรียและเกมต่อไปเนี่ยเราจะเผชิญหน้ากับทีมอันดับต้นๆของโลกอย่างทีมชาติฝรั่งเศสแล้วก็นัดที่สามเนี่ยเราจะไปเยือนทีมชาติที่เรียกได้ว่าเป็นบ้านเกิดของฟุตบอลนั่นก็คืออังกฤษมากับฉันซะเจ้าพวกเพชรดิบอัจฉริยะทั้งหลายถึงเวลาสำหรับการฝึกฝนรอบพิเศษที่จะนำพาพวกนายเนี่ยไปสู่ชัยชนะแล้วพวกพอทุกคนได้ยินแบบนี้เนี่ยต่างก็ยิ้มใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นชิโดเองก็ยิ้มบาจิระเองเนี่ยก็ยิ่งยิ้มทางด้านอิซางิเองเนี่ยคือมีไฟติดสุดๆเลยนะครับเอโกเนี่ยก็เลยได้พูดทิ้งท้ายไว้ว่าในส สามสิบ วันก่อนการแข่งขันจะเริ่มขึ้นนั้นเนี่ยฉันจะเปลี่ยนพวกนายให้กลายเป็นทีมที่เป็นทีมอีโก้อีททีมใหม่เลยนะพออิซางิได้ยินแบบนี้เขาก็เลยได้บอกว่าเอาละพวกเราพร้อมแล้วแล้วก็มีการอธิบายอีกนะครับว่าฟุตบอลโลก ยู ยี่สิบ การฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายเนี่ยได้เริ่มต้นขึ้นแล้วใช่ไหมและภาพเนี่ยจะตัดไปที่นางินะครับนางิกำลังเล่นเกมเซ็นเตอร์อยู่เลยในขณะที่เกมเนี่ยชนะไปแล้วใช่ไหมนางิเองเนี่ยเขาได้นึกคุยกับตัวเองว่านั่นคือทางเลือกที่ถูกต้องแล้วใช่ไหมในการที่เขาเลือกมานั่งเล่นเกมแบบนี้กับการที่คนอื่นเนี่ยกำลังฝึกซ้อมรอบสุดท้ายนางิเองเนี่ยเขาก็เลยได้ตอบกับตัวเองไปว่าฉันหมายถึงว่านั่นเนี่ยเป็นทางเลือกเดียวงั้นหรอแล้วเขาก็เลยได้ย้อนนึกถึงคำพูดของบุรัสตะในตอนที่มาเจรจาเขาแหละว่านายเนี่ยจะเข้าร่วมกับฉันไหมแล้วก็ไปยึดครองบูล็อกด้วยกำลังด้วยกันหรือเปล่านางงี้ก็เลยได้คิดขึ้นมาว่าถ้าเรารับสัญญาทาสเพียงเพื่อหาเงินให้กับมันเนี่ยมันคงจะไม่ใช่อีโก้ของเขาอีกต่อไปทรยศต่อบูล็อกและกลายเป็นคนที่เลวร้ายนั้นเนี่ยมันไม่คุ้มเลยแค่ได้เล่นฟุตบอลเท่านั้นหรอซึ่งนางงี้เขากำลังพินิจพิจารณาอยู่กับข้อเสนอของบุรัสตะใช่ไหมว่ามันคุ้มเสี่ยงหรือเปล่าวะการที่จะไปทรยศเอโกะใช่ป่ะแล้วก็ได้ย้อนนึกถึงคำพูดของอิซางินะครับในก่อนที่จะออกจากบูล็อกแหละว่าเขาบอกว่าอย่าเลิกเล่นฟุตบอลนะนางิอะไรเงี้ยนางิเองเนี่ยเขายืนยันกับตัวเองแล้วว่าเขาเนี่ยยังอยากจะเล่นฟุตบอลอยู่แล้วเขาก็ไปย้อนนึกถึงคำพูดของเพื่อนที่อยู่ในโรงเรียนใช่ไหมที่ถามเขาเกี่ยวว่าเฮ้ยนายเนี่ยจะไปเป็นมืออาชีพหรือเปล่าแล้วข้อเสนอของนายเนี่ยมันยังคงอยู่ไหมไอ้ข้อเสนอแรก ยี่สิบสี่ ล้านจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นแหละเนาะนางิเนี่ยเขาก็เริ่มไต่ตองดูนะครับว่าใช่แล้วยังมีหนทางสู่การเป็นมืออาชีพอยู่นี่หว่าแม้ว่าฉันเนี่ยจะไม่ได้เป็นตัวแทนของทีมชาติญี่ปุ่นฉันเนี่ยก็ยังสามารถที่จะเป็นมืออาชีพได้แล้วก็พยายามเป็นที่หนึ่งของโลกได้อยู่ดีแต่นั่นเนี่ยจะพอหรือเปล่าและสรุปฉันเนี่ยต้องการอะไรกันแน่ทำไมฉันถึงรู้สึกว่าฉันเนี่ยถูกหยุดเวลาไว้แค่นี้และในจังหวะที่นางิคิดใช่ไหมนางิเองเนี่ยมันก็เริ่มเห็นนะครับว่าในฉากที่มันอยู่ในบูล็อกความร้อนแรงกับหลังจากที่ออกจากบูล็อกแล้วเนี่ยมันมีอารมณ์เป็นยังไงจนนางิเนี่ยก็เริ่มตองขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งว่าฟุตบอลเนี่ยคือสิ่งที่ทำให้ฉันเนี่ยอารมณ์ดีขึ้นจริงหรือเปล่าหรือเป็นเพราะบูล็อกกันแน่ที่ทำให้ตัวของเขาเนี่ยมีไฟในการเล่นฟุตบอลหรือว่ามีอารมณ์ที่แบบว่าสนุกไปกับมันใช่ไหมอะไรคือสิ่งที่อีโก้ของเขาเนี่ยกำลังที่จะกรีดร้องออกมากันแน่ซึ่งนางนี้กำลังแบบครุ่นคิดเลยว่าสรุปเขาจะไปทางไหนและในจังหวะนั้นเนี่ยมือก็ยังแบบกดเกมเซ็นเตอร์อยู่นะครับจนกระทั่งมีชายคนนึงเนี่ยซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นใครแต่อย่างที่เราบอกว่าเราอินในเนื้อเรื่องใช่ไหมเราก็จะยกเป็นชายคนนึงก่อนเพราะเขาใส่หมวกแก๊ปมาเขาเลยได้บอกว่านายกำลังทำอะไรอยู่นะนางิฉันเนี่ยตามหานายอยู่นะนางิเองเนี่ยหันกลับมาถามว่าเอ้ยใครวะน่ะและหลังจากนั้นชายคนนี้เขาก็เลยได้บอกว่ามิสเตอร์ขี้เบื่อหน่ายเอ้ยก็เป็นคนที่เรารู้จักกันดีนั่นก็คืออิการาชิกุริมุนั่นเองนะครับที่ตกรอบไปพร้อมกับตัวของนางิแหละแต่เราไม่รู้ว่าเจตนารมณ์ของเขาที่หาตัวนางิอยู่เนี่ยคืออะไรใช่ไหมเพราะว่าเขาบอกว่าเขากำลังตามหาตัวนางิอยู่เนาะก็เดี๋ยวรอดูกันว่าสรุปแล้วเนี่ยเขาตามหาตัวนางิไปทำไมหรือว่ามันมีข้อเสนออะไรมาให้นางิอีกหรือเปล่าในการเลือกที่จะเข้าไปอยู่ทีมชาติก็มีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับตัวเต็มของมังงะบลูล็อคในตอนที่ สา ร้อยเก้า ใช่ไหมก็ต้องบอกว่าทางด้านบลูล็อคเองเนี่ยก็กำลังฟอร์มทีมเพื่อที่จะเข้าท้าชิงกับทีมที่อยู่ลำดับต้นๆของทัวร์นาเมนต์นี้ใช่ไหมและตัวของบลูล็อคเองเนี่ยก็เข้าเริ่มสู่เฟสสุดท้ายในการฝึกซ้อมในโครงการนี้แล้วด้วยนะครับเดี๋ยวต้องมารอดูกันว่าพวกเขาเนี่ยจะนำพาญี่ปุ่นเนี่ยไปสู่จุดสูงสุดในศึกฟุตบอลโลก ยู ยี่สิบ ได้หรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้เนี่ยมีประมาณเท่านี้เลยถ้าใครชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วก็มีตรงไหนแปลผิดหรือว่าพูดผิดยังไงเนี่ยขออภัยด้วยก็แล้วกันนะครับบางจุดเนี่ยมันก็ไม่ได้แปลออกมาอย่างนี้หรอกผมก็เสริมๆหรือว่าเติมๆให้มันอยู่ในเนื้อเรื่องเข้าไปด้วยนะครับก็ถ้ามีอันไหนไม่ถูกใจเนี่ยขออภัยไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับวันนี้ไปละไปเว้ย